สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียง วันนี้เป็นถือว่ามาหาแขก VIP เป็นลูกค้ากับ VIP ท่านเกษตรอำเภอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเกษตรอำเภอเลยครับ
อำเภอชื่นชมครับ
เอาแนะนำ
อำเภอชื่นชมครับ ผมประดิษฐ์อินทาครับ ใกล้สิเป็นอดีตแล้ว
เดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่ง
ได้รู้สึกเป็นเกียรติครับ ได้นำลิ้นจี่ต้นละ 2,000 ต้นละ 2,000 ครับผม นี่ไงครับ การันตี มาปลูกกับปลูกแล้วเป็นหน่วยเลย มาให้ท่านเกษตรอำเภอเพิ่น อันพันยาก็เป็นเกษตรคือกัน เบิ่งบ้านเพิ่นเนี่ยครับ เบิ่งในเพิ่น
เกษตร เป็นเกษตรกร
เป็นเกษตรกร เอาเรียกว่ามาปลูกไว้ให้ท่านเกษตรอำเภอ เพื่อสมัยหน้า สมัยหน้าบ่เป็นเกษตรจังหวัดดอก แต่ว่าเกษียณก็สิมา มื้อนี้สิมารีวิวครับ เนี่ยมาเพิ่นสั่งมาแล้ว ท่านเกษตรอำเภอสั่งมาแล้วก็สิสาธิตการปลูกนะครับเพิ่นเอาใหญ่ แต่ว่าสนใจพี่น้องเด้อ สนใจกิ่งใหญ่ๆ คือทางท่านเกษตรอำเภอเพิ่นนี่ก็เบอร์โทรครับ 0810299938 เกษตรหมูพอเพียงการันตีครับ อันท่านเกษตรอำเภอการันตีบ่
การันตีครับ พร้อมไปปลูกให้ฮอดหม่อง รับปลูกทั่วราชอาณาจักร
ว้าย เอาต่อไปครับ สาธิตการปลูกครับ นี่พูดเอาไว้ การปลูก การปลูกบ่ยากที่ว่า
เอาหลุมคันนี้สิ
ครับ เพราะว่าเฮ็ดหลุมเกินไง
คันใส่ฝุ่นตายปั๊บว่าซั่นว่า แต่ผมว่าคันผมบ่ใส่หยังนี่ตายต้องมาซ่อม บ่ บ่
บ่เอาถุงออกสิ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว นี่ครับ
โอ้
เขาต้องหันทางใบลายไปทางทิศตะวันตก หันทางใบน้อยไปทิศตะวันออก เพราะว่าบัดนี้ พอยามถึงแดดปั๊บเขาจะขึ้นไป
ทั้งตรงนี้ ดอกทั้งผีได้ทั้งดอก
อ๋อ นี่ครับ มันยับได้ มันยับขึ้นยับลง นี่ครับ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วเด้อพี่ กลับได้บัดนี้
ว้าย
เอา โอ้ ตัวนี้ใช่แล้วเดี๋ยว <laughs> ก็น่ากะถุงจะเผาดึงครับ ดินใส่ก่อน
ดินใส่ก่อน
บ่ใส่ปุ๋ยแม่นบ่นี่
บ่ครับ บ่ต้องรองพื้นครับ เพราะว่ารองพื้นเฮา เขาเป็นต้นไม้ใหญ่ บัดนี้ก็จังดึง เอา ตาย
ของแท้แม่นบ่ครู ของแท้มาให้แม่นบ่
ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ ระบบรากแข็งแรงครับผม
เอา บ่เอาดินถม
บ่แล้วครับ ไว้ซ้ำนี่แล้ว ให้เจ้าของเพิ่นเฮ็ดต่อ
มันสิบ่ห่วยติ
แล้วแต่แล้ว
โอ้ย ลืมหลักตัว
เฮ็ดได้ก็แล้วแล้วเนาะ
หมูไว้
บ่แพ้ครับ เฮ็ดบริการคือเก่าล่ะครับ นี่ครับ การปลูกไม้ใหญ่ให้ท่านเกษตรอำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม
เยี่ยม
เยี่ยม พี่เพชรเยี่ยมไปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง ปลูกไม้ใหญ่ครับ แล้วเหรอครับ
แต่ว่าสิได้หาไม้มาพิง
ไม่ ไม่ ไม่
ไว้ เดี๋ยว